เช็คสุขภาพหัว คนอื่นด้วย
ใช่ฝั่งนี้ตะวันออก
โอ้ยร้อนตูด
อ้าวกูบอกว่าตะวันออกมันก็ไม่นี่
กล้าหมู
หรือว่าเราขึ้นผิดวะ
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
10 seconds later.
ถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
สวิตเซอร์แลนด์
โอ้สวิตเซอร์แลนด์ร้อนเหมือนกันนะ
ไฟมันไม่ไหม้นะคะ
เฮ้ยสวิตเซอร์แลนด์
อันนี้แดดประมาณแบบ18 องศา
อ๋อ
โอ้โห
ร้อนแบบสบายเหรอคะ เอารีบๆหน่อยได้ไหมคะ
หิมะอยู่ไหนคะเนี่ยหิมะ
เราจะอยู่ที่นี่กันค่ะ
ใช่ชลบุรี
เห็นปะ
นี่เรามายังไงเรามายังไงบอกเขา
เราตีลังกามาค่ะไม่ใช่ค่ะมีคนหลับค่ะรถอ้าปาก
มารถไฟค่ะ
เรากิน
นี่ค่ะรถไฟ
มีคนกินอะไรโอ้ยอย่าปีเขาด้วยค่ะ
เราลงมาแล้วอุ้ยค่ะ
ใช
แย่งกันพูดนะคะตื่นเต้นเกิน
่ รถไฟยังไม่ไปเลยค่ะเพิ่งลงมาก็อยากถ่ายเลย
ดูก่อนนะคะว่าเราจะไปไหนกัน
ต่อ อุ้ยเห็นทะเลไหมคะทุกคน
ไปกันต่อ
จะดูกันไหมคะว่าเรายมจะถึงทะเลไหมคะ
ไม่เห็นใช่ไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมเราก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เฮ้ยเรามี target อยากกินปลาเลยนะคะ
ปลากระเบนค่ะ
โดนทัวร์ลง
นี่เห็นป้ายเลยไหม
คนแก่นะ
ไหนนะคะ
ไม่ไง
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์
เฮ้ย
ไกด์เกือบตายเมื่อกี้ สะดุดต่อหน้า คนนับร้อย ไกด์ลงไป ไก่ลง
ไก่ไก่ลงมา
เอาไอ้ไก่ ไก่ไปไหน
ไก่เป็นไก่
เฮ้ยไก่เต้น แต่เหมือนไกด์ไม่ได้ไกด์เลยนะเพราะว่าเดินตามลุงมาเมื่อกี้
ใช่
แล้วลุงก็บอกว่าดูทางด้วยนะลูก ดูทางด้วยลูก
คุณจะดูรถอะแย่มา
อุ้ยมีไฟทาน
ก
ไปเ
ตื่นเต้นไหม
ได้กูเต้น
ขอให้เต้น
ไกด์
วันนี้เป็นไก่ให้เพื่อนหนึ่งวันนะคะ กลับมาเป็นคนชนหนึ่งวัน
เป็นคนเตือนหนึ่งวัน
แล้วก็เดี๋ยวกลับไปลาดกระบัง
แต่ว่าบ้านมึงเลยมาแล้วนะมันจะ
ใช่
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่
Much, much, much later.
เท่าไหร่เนี่ย400หรอ
ไปค่ะสวัสดีค่ะ
ไปตามปลากระเบน
ใช่
ได้40 บาท
ก็คือใช้บัตรนักศึกษา
ก็คือได้แบบเพราะว่าส่วนลดนะบัตรนักศึกษา
สวย เป็นคนสวยค่ะ
ส่วนลดความสวย
ใช่
แต่สำหรับเจ้าที่นะคะ
เจ้าหน้าที่หรือเปล่า เย้ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันละว่า
ว่ามันจะมีปลาอะไรบ้าง
enjoy
ไปกันต่อไปกันเลย
ไปค่ะ
เราจะมาเซ็ตน้ำขัน
กินไปเหรอ
เรายื่นบัตรให้ฉัน
แอป go to
ก็เดี๋ยว
คือตื่นเต้นกว่าแบบ
ใช่
สวยมาก40
ในที่อธิบาย
บาท
ใช่เพราะใช้เหมือนนักศึกษา
ต้องรีบใช้นะคะมันจะจบแล้ว
มันทุกคนตื่นเต้นกันมาก
ตื่นเต้นมากเหมือนไม่เคยมาค่ะ
เฮ้ยนี่ไม่เคยมาเหรอ
ไม่นี่มาหลายรอบแล้วไงแต่ตื่นเต้นอยู่ดีแบบมันเหมือนว้าวเพราะเราไม่มา
อ๋อ สวยอ่ะ
ใช่
โอเคค่ะไปดูข้างในกันนะคะ ไกด์ไหนไกด์สถานที่สิ
ตอนนี้นะคะเป็นสีเขียว
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เปลี่ยนไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วก็สีแดงต่อ เขาเรียกว่าแมงกะพรุนความรู้เหรอ
มันเป็นไฟหรือเปล่า
อุ้ยแมงกะพรุนเปลี่ยนได้
คืน
มันดูหน้าง่วงจัง
เอาจริง มันรีบไปก็เท่าปลา
ถ้าถึงเนี้ย เมมเกมตั้งแต่ตู้แรกเลย
ไหนไหนไหนคือกุ้งอะไรอ่ะ
กุ้งสีแดงอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ตู้ไม่มีบอก
นี่ปลาโกรธอยู่
ปรากฏอยู่ทำไม
ปลาตาแดง พ่อปลาพ่อปลา
วันนี้เราจะอยู่ที่นี่นะ
ไม่อยู่ได้ที่มานานแล้ว
แล้วเราจะออกไปได้ไหมนะ
ออกไปก็โดนแดด ออกไปดิ
ใครแดกกูล่ะใครจะแดกกูใครจะแดกกู
ทั้งภาคทั้งสอง
ก็เอาไปอย่างอื่นที่มันแบบอ้าปากดิ
นั่นเหรอ
เล่นอะไรอ่ะไม่มีอะไร อุ้ย หลักฐานคาตัว
บุลุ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 
ปลาตะกรับ
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อุ้ยนี่ปลาทูแท้ๆ ปลาสลัด
ปลา
อันไหนพยัญชนะ คนอายุคนอายุคนอายุ
ปลาทู
อุ้ยปลา
ปลานี้เราต้องรอไหมอ่ะ
ทำไมหรอ
ปลากำลังหน้างอน
มันยังไม่ได้งอนมันแค่กำลังจะงอน
อ่ะ
มันเกือบจะงอนเหลือ
เก่งมาก
มีใครหนาวไหมคะ เราจะมาหาดูปลาพัดลมกัน
เนี่ยตายยกบอก
ยี่บอตาย
มันแค่พัดลมข้างนอก เป็นลุงอยู่ในตู้อ่ะ
อ๋อ
ใช่ที่ชื่อนีโม่ออกมาจากไอเนี่ย
นี่หรอ
ที่ชื่อนีโม่ออกมาจากบ้านอีเด็กเด็กดัดฟัน
ไอ เด็กแอมหมอฟัน
เออเด็กหมอฟันอ่ะ
กล้องกูสั่นเลย อุ้ยมึงมันน่ากลัวมากอุ้ยมีหลายตัว
โอ้
ใช่
มึงเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
นี่คือปลาไหลใช่ไหมใช่
เออ เฮ้ยมัน
ไม่เห็นไหลเลย
มันกล่องตา
งูฉลามปะ
ใช่ปะ น่าใช่ปะ
มีหอยอีกอันนึง
ไหน
มีหอยอีกอันนึง
น้ำมันหอยค่ะ
หูฉลามน้ำแดง
อุ้ย ฮะ จริงเหรอ
อุ้ยมันขู่นะ
มันเป็นฉลาม มันมองตา ที่ ไปด้วยกันเหรอ
แม่มันเป็นพี่น้องกันไม่เหรอ
จริงเหรอ ฮะ
อ้าวมันเป็นพี่น้องกันไปแล้ว อ้าวกูนึกว่ามันจะก้มล่าง เอ๊ะนั่งอยู่
มาถึงแล้วค่ะที่
บูลาบูเบตาเบ เอเดเบ
บูราเบ
อายุ2 ขวบ เบอ้าวจบแล้ว
2 ขวบกับอีก1 เดือน
2 ขวบ1 เดือน ไอเก๋
อันนี้คือคนถ่ายรูปนะคะ
ไปขาด้วย
ทำไมแกขายขำอ่ะ มีแฟนแล้วขายขำเหรอ
เยี่ยแต่งตัวจะสวยเลย
เก็บขยะบ้านเราจะไม่อยู่แล้วแล้วเอาไปเลย
ใช่ใช่
เริ่มเกมเหรอ
เรียกจริง
ล้อเรียบหาดอ๋อหาดบางแสน
อุ้ย
ด้วย
ไอ้โฟ
ไหนไหน เพื่อนเราอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
น้องงงเลย
ต้องเดินมันต้องเดินมันต้องเดิน
เออเออ
โอ้ What's your name? Oh, Turtle. Nice to meet you too.
โออิชิเน่
Okay, I'm four. ฮะ
โออิชิเน่
จริงเหรอโอ้ยเรากินเต่าเหรอ
เออทำไปใต้
เออ
เอาไปเต่าได้ดิ
เบตาคุณนายใหญ่มากเลย
อยู่ดูแบบโซ
เอา what's your name? What's your name?
Turtle.
Toto. Oh no Toto.
เต็มเลย
Turtle.
มาแสดงหนังให้เขาดู
โอเลสเขาไปคุยกับตัวอื่นมั้ง
ทำอะไรอ่ะ
หัวชน โรงพยาบาลอยู่นี่นะ
แดงไหมเนี่ย
โรงพยาบาลอยู่นี่เบิกได้
แข็งแท้
วันนี้นะคะตัวสุขภาพฟันอยากเช็คสุขภาพฟันได้ค่ะคุณหมอ
เช็คสุขภาพหัวกู
อ่าจะบวมไหมนะ
กูอยากรู้ว่าเราเข้าไปได้ไหมอ่ะ
คุณหมอฟันเช็ค
นักวิจัย นักวิจัยงง
ใครมองหน้าเรา
เนี่ยเอาแม่แล้ว
ปาตีนไม่ใช่ไม่ใช่มั้ง
ไม่ปลาตีนมันต้องอยู่กับไอ้นี่ปลาเชเล
แสงดีมาก บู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 
คุชิคุชิ
เฟชูเฟชู
เฟชู
เฮียเลย
อันเดอร์
Under the sea Under the sea Under the sea
โหหันไปข้างหลังเนี่ย
คนเยอะมาก
อยากทำมานานแล้ว
นี่ไง
คนเยอะอะ
อันเดอร์
Under the sea
ขอดิ
เดี๋ยวที่ตาไม่ได้เลย
อุ้ยปลา
แท็กซี่แท็กซี่ เฮ้ยวันที่เขาที่ปลากระเบนนี่ น่ารักจังเลยอ่ะ เหมือนกูดำน้ำอยู่ตอนนี้
หายใจไม่ออกค่ะ เฮ้ยที่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็ก
เหมือนฉลามเลย
แหลม แหลมว่ะเราอ่ะ
หน้าเหมือนแบบ
อุ้ยหน้าตามันน่ากลัวอยู่นะ
เออ เออจริงว่ะ เหมือนนกเลยอะ
มองใกล้ๆเหมือนมาก แท็กซี่ จอไหนคะ
ในน้ำมีปลา
เออ
แต่ว่าในสายตาเรามีแต่เธอนะ
เออใครเธอนี่เธอคือใคร
ทะเลเรียกว่าซีแต่ว่ารังน้ำคนดีเรียกว่าเธอ
เออแล้วไงต่อ อ๋อลืม
ไม่ได้ถ่ายกับปลาเลย
A few moments later.
ถ่ายคลิปกันอยู่
เมลมอง เฮ้ยมันมองเมล
มอง ใครมอง ร้อนอิบอายเลย
ร้อนมาก วันนี้กี่โมง
ตาลืมไม่ขึ้นเลย
จะบ่ายโมงละ อุ้ย
น้องแลนดิ้ง
ไม่ได้ถอดเสื้อข้างในออกเลยนะ
พอเลย
โอตะโกนดิ โอ้แล้วเปียกด้วยว่ะกูไม่ช่วยนะ
เดี๋ยวว่าอีกก็มาชวนนะ
มีใครซื้อ